ที่ดินจัดสรรประเภทสาธารณประโยชน์ใช้ร่วมกันจะแย่งการครอบครองปรปักษ์ได้จริงเหรอ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช เกี่ยวกับปัญหาของชุมชนเมืองประเภทที่ดินจัดสรรก็มีให้เห็นกันประจำนะฮะในการใช้สาธารณประโยชน์หรือทรัพย์ส่วนกลางบางคนก็ใช้แต่เกินงาม ทำโรงรถยื่นเข้าไปเอาราวตากผ้ายื่นเข้าไปหนักหน่อยมีการก่ออิฐถือปูนมุงหลังคายื่นออกมาในทรัพย์ที่เป็นสาธารณะ ทีนี้พอมีการโต้แย้งโต้เถียงกันเกิดขึ้นหลายคนก็หัวหมออ้างหลักประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะมีการครอบครองปรปักษ์แย่งเอาที่ดินดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในเรื่องนี้หลายคนยังสงสัยและมีการสอบถามเข้ามาว่าพี่อานนท์ที่ดินสาธารณะประเภทที่ดินจัดสรรที่กันไว้เป็นสาธารณูปโภคเนี่ยสามารถที่จะแย่งการครอบครองปรปักษ์ได้จริงเหรอ ในเรื่องนี้เบื้องต้นเราต้องมาดูก่อนว่าในการที่จะ เป็นที่ดินจัดสรรจะต้องมีการขอจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินในท้องที่นะฮะมีการแบ่งจำหน่ายเป็น10แปลงขึ้นไปซึ่งในตรงนี้จะต้องมีการนำโฉนดไปยื่นขอจดทะเบียนมีการทำแผนผังเสนอเข้าไป ตรงนี้จึงจะอยู่ในความหมายของที่ดินจัดสรร ทีนี้เมื่อมองดูแล้วว่าเป็นที่ดินจัดสรรมีหมู่บ้านจัดสรร ตรงนี้ก็ต้องมาดูว่ามีคณะกรรมการนิติบุคคลบ้านจัดสรรหรือไม่ถ้ามีตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของส่วนกลางที่จะมีสิทธิ์ในการโต้แย้งต่างๆกับบุคคลซึ่งมีการใช้ประโยชน์จนเกินพอดีนะ ในเรื่องของการแย่งทรัพย์ส่วนกลาง ทรัพย์ส่วนกลางที่โดนแย่งกันประจำก็จะมีสนามเด็กเล่นสวนสาธารณะถนนหนทางเหล่านี้ตรงนี้เขาถือว่าเมื่ออยู่ในกฎหมายของการจัดสรรเป็นที่ดินจัดสรรแล้วจะอยู่ในกฎหมายนะครับตามประกาศของคณะปฏิวัตินะครับ286ซึ่งในข้อนี้ก็มีการกำหนดว่าทรัพย์ส่วนกลางประเภท สาธารณูปโภคนะครับถือว่าอยู่ในภาระจำยอมของที่ดินที่จัดสรรนะฮะบุคคลทั่วไปสามารถใช้ได้ แต่ทั้งนี้ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดภาระติดพันหรือทำให้เสื่อมค่าซึ่งภาระจำยอมแก่สาธารณประโยชน์ในส่วนนี้ขึ้นมาได้เลย นะฮะดังนั้นในการที่เราจะเข้าไปแย่งการครอบครองหรือเข้าไปถือครองใช้ประโยชน์อ้างปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตรงนี้ไม่สามารถที่จะอ้างได้เพราะประกาศของคณะปฏิวัตินะฮะมาฉบับที่286ข้อ30ระบุไว้ชัดเจนว่าสาธารณูปโภคนะครับซึ่งอยู่ในการจัดสรรถือว่าอยู่ในภาระจำยอมนะฮะเช่นสนามเด็กเล่นถนนหนทางเหล่านี้ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดภาระติดพันหรือจะเสื่อมค่าไปไม่ได้นะฮะนอกจากนี้กำหนดให้ผู้จัดสรรที่ดินหรือ นิติบุคคลนะฮะ ต้อง ดูแลรักษาไม่ให้มีการเสื่อมค่าหรือสูญสลายไป ตรงนี้มีฎีกาที่ยืนยันชัดเจนนะฮะเป็นฎีกาที่ 663/2562 กำหนดไว้นะฮะว่า ที่ดินที่ชอนำมาดังกล่าวอยู่ภายใต้โครงการจัดสรรและจดทะเบียนที่ดินพิพาทเป็นสาธารณะที่ดินอันถือว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับที่ดินพิพาทจึงอยู่ในภาระจำยอมโดยผลของกฎหมายทันที แม้จะยังไม่มีการประกาศโครงการก็ช่าง ซึ่งตามประกาศของคณะปฏิวัติมาตราฉบับที่286ข้อ30ระบุกำหนดไว้นะฮะว่าสาธารณูปโภคซึ่งผู้จัดสรรได้จัดทำขึ้นเช่นถนนหนทางสาธารณะสนามเด็กเล่น ให้ถือว่าอยู่ในภาระจำยอมให้อยู่ภายใต้ กฎหมายจัดสรรนะฮะและจะทำการใดๆให้เสื่อมค่าไม่ได้และข้อ18ยังกำหนดห้ามไม่ให้ผู้จัดสรรนำทำนิติกรรมที่ทำให้ก่อภาระติดพันแก่ทรัพย์ดังกล่าวด้วยดังนั้นที่ดินจัดสรรนะฮะประเภทสาธารณประโยชน์จึงไม่สามารถนำบทบัญญัติแห่งเรื่องการครอบครองปรปักษ์มาใช้บังคับได้ ดังนั้นต่อไปนะฮะการที่มีบุคคลใช้ทรัพย์ส่วนกลางใช้สาธารณูปโภคนะฮะแล้วเป็นเหตุให้เสื่อมค่าแก่บุคคลอื่นซึ่งเขาใช้ประโยชน์ก็สามารถแจ้งไปที่นิติบุคคลหรือสามารถยื่นฟ้องร้องเพื่อให้เพิกถอนได้นะฮะถือว่าบุคคลเราทุกคนนะซึ่งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการที่จะคุ้มครองรวมไปถึงสาธารณูปโภคซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายดังกล่าวนะฮะเป็นประกาศของคณะปฏิวัติ286กำหนดว่าที่สาธารณะต้องอยู่ใต้ภาระจำยอมของบุคคลทุกคนซึ่งจะใช้ประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นต่อไปใครละเมิดใครลุกล้ำใครดำเนินการที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนฟ้องร้องได้ทันทีถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านนั้นมีเคสสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ